ก็คือจริงๆ Datsun Blue Bird 510 หรือเราเรียกว่าเพลาลอยเนี่ย
ครับ
เป็นรถที่เคยเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ครับ
มันเป็นแท็กซี่สมัยก่อน
อ่าฮะ
เราก็เคยนั่ง แล้วก็ตัวเราเองอ่ะผมเองเนี่ยหลงไหล ในไฟท้ายรุ่นไฟท้ายยาวของ Datsun
ครับ ครับ อ่าฮะ
510 ก็เลย จริงๆก็อยากได้คูเป้หรือว่าท้ายลาดหรือ2 ประตู
ครับ
แต่บ้านเราค่อนข้างน้อยก็เลยเอา 4 ประตู แล้วก็หาไฟท้ายยาวของรุ่นคูเป้มาใส่
Alright, feels good inside.
ถ้าเป็นในส่วนของ body เนี่ย <coughs> เป็นของ น้องอั๋น
ครับ
ไออั๋นนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิสำหรับท่านที่จะมาเล่น ผมว่ามันก็มีรถ อยู่ ในตลาดที่ขายอยู่นะมีหลายสภาพ คันละตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 ก็มี แต่ว่าแต่ละคนอยู่ที่ว่าเราจะมาตกแต่งสไตล์ไหนนะครับ เอาเดิมไหม เดิมก็คงต้องใช้ทุนสูง หรือจะแต่งเป็น racing หรือจะแต่งตามใจงบประมาณได้หมดเลย มันจริงๆเป็นรถสำหรับรุ่นที่เล่นได้ทุกระดับนะครับ มันอยู่ที่ความรักในรุ่นนี้มากกว่า สำหรับที่จะเล่นรุ่นนี้นะครับ
I can't confront you. I never could do that which might.